สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างลิเวอร์พูลพบเรอัลมาดริดราคาต่อรองเปิดไปที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมเรอัลมาดริดโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ยกแรกที่เจอกันมาเนี่ยพวกเขานั้นแพ้มาก่อน 3-1 ซึ่งก็ดีนะครับที่ได้ away goal มาอยู่ ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นต้องชนะด้วยระยะห่าง 2 ประตูขึ้นไปนะครับจึงจะได้ไปต่อ ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดของซินดีซีดานปัญหานักเตะก็ยังเป็นแผงแนวรับเช่นเคยนะครับรายล่าสุดที่เจ็บเพิ่มเข้ามาก็เป็นแบ็คขวาอย่างลูคัสบาสเกรสในเกมเอลกลาซิโกที่พวกเขานั้นปราบบาร์ซ่ามาได้ ดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลมีสถิติที่สู้ไม่ดีมาก็จริงในยามรับมือกับราชันชุดขาวนะครับแต่ทว่าคุณภาพเกมรุกของทีมนั้นกลับมาเข้าที่อยู่แล้ว ประกอบกับสถานการณ์หลังชนฝาแล้วด้วย ดังนั้นเกมนี้น่าจะชนะคืนได้บ้างครับแม้ว่าอาจจะไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบก็ตามทีทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยลิเวอร์พูลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลเปิดบ้านตบเรอัลมาดริด 2-1 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างดอร์ทมุนด์พบแมนซิตี้ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ดอร์ทมุนด์เตรียมเปิดสนามซิกนอลอิดูนาพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนซิตี้โดยเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การนำทีมของเอดินแทชิกพวกเขานั้นก็ยังมีโอกาสในการเข้ารอบนะครับโจทย์ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นักขอแค่ชนะ 1-0 ก็จะเข้ารอบต่อไปด้วยกฎ away goal ทันทีส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผลงานล่าสุดของพวกเขานั้นก็จัดทีมชุด 2 ลงเล่นในถิ่นตัวเองแพ้มาต่อลีดยูไนเต็ดที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกนะครับแต่พวกเขานั้นก็มาเสียประตูในช่วงก่อนหมดเวลาพอดีทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 7 เกมเลยครับกับทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้แมนซิตี้แน่นอนว่าจัดขุมกำลังที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็คงไม่ง่ายเพราะเกมยกแรกนั้นดอร์ทมุนด์ก็ตอบโต้ได้อันตรายอยู่แล้ว ดังนั้นการมาเยือนที่สนามแห่งนี้ไม่ง่ายแน่นอน ประกอบกับดอร์ทมุนด์เองก็ไม่มีทางอื่นนอกจากจะเก็บชัยเพื่อเข้ารอบนะครับดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะมีลุ้นไม่แพ้ได้อย่างแน่นอนทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยบรูเซียดอร์ทมุนด์สกอร์ที่คาดดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ 1-1 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน